อืม แต่ลม แห้งแข็งแห้ง มาครับมื้อนี้ช่องไชโย โห่ฮิ้วครับ มาเฮ็ด เล้าไก่ครับไก่ไข่ แม่ไข่ครับไก่จากอนุบาล เอาไปได้ช่วงวันหยุดครับเฮ็ดครับ วัน ตีกับเขาตีตะปู แข็งแท้ เออแข็งแท้ เอา ต้องใส่กระด้งบ่ อืม แข่งกันโลกหนูก็ได้
กลูฟิน กลูฟินฆ่าหญ้าในที่รกร้างว่างเปล่า ในร่องสวนล้างแปลงก่อนทำนา กลูฟิน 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 จากฟาร์มอโกร
เออ
ฟาร์มอโกรมองไกลใส่ใจคุณภาพ ทำไมคนรักนาน คุณหมอที่จะรักเรา กาแฟโกโบริรักมาเป็นสิบปีเพราะเชื่อมั่นกาแฟโกโบริใช้ซูคราโลส มีไฟเบอร์ มีคอลลาเจน มีโสมสกัด มีแอลคานิทีนหนึ่งซองให้พลังงานแปดสิบกิโลแคลเท่านั้น
แม่ครับตัวผู้ตัวแม่ครับให้มันทับกันครับ ให้ผสมพันธุ์ครับ คอกเสร็จแล้วครับ นี่ลองปล่อยให้มันเข้าไปหากัน มาลูกเข้าไปหากันนะลูกเด้อลูกไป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  คำคูณลูกคำคูณ น่ะมันเห็นบักค่านี่ มันนี่ เอาใครลูก ผสมพันธุ์ลูกผสมพันธุ์ เร็ว ผสมพันธุ์ปุ๊บไข่ปั๊บ แล่น โอ้ยปวดขาเลยลูก โอ้ยสีไม่ใช่กล้องไปไปไป มาครับวันนี้มาพามาเฮ็ดเล้าไก่ครับ ไก่ไก่บ้านไก่บ้าน เฮ็ดไก่บ้านไม่ต้มครับ อยู่ใต้อยู่ตีแบบไหนเนาะบัดนี้ ทำเล้าไก่ มือถือบ่ถึงว่า ตังพุด